สวัสดีครับ กลับมาจะเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมจองนักเตะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ เตะกันในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 นะครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยแล้วกันครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ้าบ้าน อยู่ในอันดับที่ 1 ครับแข่ง 17 นัดมี 36 คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ 4 ครับแข่ง 17 นัดมี 31 คะแนนครับแต้มห่างกันเพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นครับในนัดนี้เนี่ย3คะแนนก็มีความสำคัญสำหรับทั้งคู่เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อที่จะหนีทางอาร์เบไลป์ซิกทีมอันดับที่ 2 ครับที่มีแต้มห่างกันเพียง 1 แต้มแต่ว่าไลป์ซิกนั้นแข่งมากกว่า 1 นัดนะครับส่วนทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อจะแซงขึ้นมาอยู่ที่ 3 แทนที่ของอูนิโอนเบอร์ลินครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับ 5 นัดหลังสุดนั้นชนะ 2 ครับเสมอ 3 ส่วนทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับก็ชนะ 3 เสมอ 2 สลับกันนิดนึงเลยครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับนัดล่าสุดนั้นทำได้แค่เสมอกับทางโคโลนครับ1-1 ในเกมลีกทำให้ 3 นัดหลังสุดนั้นเสมอกันทั้ง 3 นัดเลยนะครับส่วนฝั่งของทางแฟรงก์เฟิร์ตนัดล่าสุดก็เสมอเช่นเดียวกันครับไปเสมอกับทางไฟรบวร์กในเกมลีกนะครับ1-1 มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านครับก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งซาดิโอมาเน่ครับก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับมานูเอล นอยเออร์นี่ถึงขั้นขาหักเลยครับลูก้า นองเดสก็ยังเจ็บอยู่รวมไปถึงทางเรออนกอเรสกาและก็ทางมาสราอุยก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะครับต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนครับก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็คือเควินทรัปครับ ป่วยนะครับต้องมารอดูอีกทีว่าจะ หายทันหรือเปล่านะครับส่วนทางลูก้าเรโกนีก็ยังเจ็บอยู่ด้วยครับ3แนวรุกของทางบาเยิร์นมิวนิกครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงในศึกนัดนี้ครับก็น่าจะเป็นทางโทมัสมุลเลอร์ครับจามามูเซียล่าและก็ทางชูโปโมติงครับ3แนวรุกตรงนี้ครับส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับก็น่าจะเป็นทางมาริโอเกเซ่ครับแคสเปอร์รินซอมแล้วก็ทางโคโลมัวนี่ครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับทั้งคู่นั้นนัดล่าสุดนั้นเสมอกันมาทั้งคู่เลยนะครับส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนั้นเสมอมา 3 นัดติดครับฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ต้องมาดูครับนัดนี้เล่นที่อาริอันซ์อารีนาเป็นสนามเหย้าของทาง บาเยิร์นมิวนิกนะครับเชื่อว่าในเกมนี้น่าจะมีภาษีดูดีกว่านิดนึงครับมีขวัญกำลังใจจากแฟนๆด้วยนะครับส่วนทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเป็นทีมเยือนหนักอกหนักใจกันนิดนึงเลยครับ ในนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมลีกนะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกที่บุกไปเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ถึงถิ่นนะครับสกอร์ไม่มากไม่น้อยครับ6-1 ครับโอ้ เชื่อว่าเกมนี้ครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะมีแรงฮึดกลับมาครับแล้วก็สามารถต่อกรกับทางแฟรงก์เฟิร์ตได้อย่างสนุกสนานเชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะค่อนข้างจะเยอะครับแต่เชื่อว่าเล่นในบ้านน่าจะทำผลงานได้ดีครับเชื่อว่าน่าจะเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้สกอร์น่าจะกินกันไม่ลงเท่าไหร่ครับน่าจะเฉือนกันประมาณ2ประตูต่อ1หรือ3ประตูต่อ2ครับวันนี้เป็นการพรีวิวครับของผมจองนักเตะในช่องนักเตะ .com นะครับฝากไปด้วยนะครับกับช่องนักเตะ .com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้กดติดตามกันไว้ครับในคลิปหน้าจะมีฟุตบอลคู่ไหนมาพรีวิวให้ได้ชมกันอีกติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ